โอเคนะผมวันนี้เราก็มา กับกันอยู่อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมใหม่นะ <coughs> เอ้ยไม่รู้เขาเรียกเกมใหม่หรือเปล่านะเกมละ เขาเรียกเกมอะไรวะเกมนะ มันเป็นการ์ตูนนะ แล้วเขาเอามาทำเป็นเกมวะใช่ไหมเนี่ย เย้โคตรเท่อะ ผมก็เพิ่งโหลดมาเมื่อกี้เลย เล่นไม่เป็นด้วยกดข้ามเลยละกันงั้นอะ ไม่อยากรีรอ <coughs> นายซากุ ลักงิ อะไรวะคือใครวะ โอ้โทษนะเอ้า ผมกดข้ามรัวๆเลยอุ้ย <laughs> เหี้ยหัวโขก อุ้ยดูนายอ้วนอะ <laughs> อย่างบอกเหมือนเรากำลังดูการ์ตูนเลยอะ เนี่ย โอ้โห เอ้ยภาพได้อยู่นะเหมือนในการ์ตูนเลย เยสอันนี้น่าจะชื่อเหมือนกันนะครับผม นายยืนทำอะไรคนเดียวอ่ะ เกลียดอ่านนะ กดข้ามเลยนะผม <laughs> อ๋อเลื่อนสไลด์เปิดประตู เยสเปิดมาเจอสองคนกดข้ามเลย โอ้รถถังอุ้ยลุง แน่มันน่าจะใช่ของลุงแหละดูทรงอ่ะผมว่าใช่ละ ผมว่าใช่ละเพราะว่ามันต้องสอนผมแน่เลย นี่ไง หยิบลูกบาสมาส่งบอล มาส่งกลับมา ว่าไงต่อ ฉันมาแล้ว โอเคกูไปเหมือนกันงั้นนะเฮ้ยชื่อกูแม่งโคตรเท่เลยปะหำเอ้ยชื่อผมโคตรเท่เลย เท่เท่เท่โหเอ้ยผมเอาชื่อนี้เลย โอเคเดี๋ยวผม เอ๊ะ รถไฟหาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันผมซ้อมเสร็จเลยนะครับผมไปเลยไปดิ โอเคเราก็ซ้อมเสร็จแล้ว เราจับคู่แล้วมันให้จับคู่แล้วตอนนี้ อันนี้ก็คือเกมแรกด้วย ก็ยังเล่นไม่เป็นเลย ยังเล่นงงๆอยู่เลยนะตอนนี้ ถ้าเกิดใครชอบเกมนี้แล้วผมก็อย่าลืมให้ผม เม้นไว้เลยนะว่าอยากดูต่ออย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะทำให้ต่อนะ โอเคเลือกตัวเลย อะไรมันสอนอะไรเยอะแยะจริงเลย รู้แล้ว skill ว่า10 วิ เค รู้ เสื้อรู้อยู่ นานอยู่เฮ้ยเย้ก็เท่เลยเวลานับถอยหลังเนี่ย เหมือนกำลังดูการ์ตูนเลยเฮ้ยมีการเปิดไมค์ด้วยนี่หว่า เมื่อกี้ผมเห็นรูปไมโครโฟนอยู่ แต่เราจะไม่เปิดหรอก อันนี้น่าจะเป็นเกมออนไลน์นะ <coughs> ผมว่าใช่เกมออนไลน์แน่นอนมีการจับลงจับคู่ด้วย เยสเราเข้ามาแล้วครับผมทุกคน3 2 1เอาเฮ้ยกูยังเดินไม่ได้ มาแย่งบอลมาแล้วผมได้บอลครับผมตอนนี้ส่งไปน้อง ส่งหาพี่ดิ พี่ชูเองน้องเฮ้ย เอ้า เข้าแล้วโอ้ เข้าง่ายเกินไปหรือเปล่า เอามานี่น้อง ส่งบอลมา อีมันจะชุดของเรามันจะชุดของเรา ยากหน่อยยากหน่อยเย็ดเพื่อนตบว่ะ เอ้ยผมงงกับ skill ว่ะผมกดมั่วเลย เฮ้ยเราได้บอลแล้ว เราวิ่งส่งคืนไป เราได้อีกแล้ว สเต็ปหลอกชุด เขาไม่เข้าไอ้เหี้ย ชุด อ่าฮะเข้าด้วยครับผมดอกนี้ กินนิ่มๆไปเลย ผมอยู่กลางละ เอาเฮ้ยอะไรขึ้นเนี่ย เอา เอาโดนเลยเป็นไงโอ้โหอะไรขึ้นวะ เราได้บอลครับผมตอนนี้ ส่งคืนไปครับผมเราได้บอลอีกทีนึง หลอกซ้ายหลอกขวาชุด สวยงามครับผมตามท้องเรื่องครับผมเป็นไปตามที่ผมคิดไว้เลย มันเริ่มแล้วครับผม เกมนี้เอ้ยได้อยู่นะถือว่าภาพแม่งน่ารักดีวะ มันน่าเล่นมากเลยนะเกมนั้น แย่งใครไม่ได้เลยวะ ทำไมตัวเราเล็กจังวะได้บอลแล้ว อย่างนี้ผม เอาเฮ้ย ชุบไม่ได้วะ ทำไมวะ ส่งคืนก่อนละกัน เอา อ๋อให้มาตรงสีเขียวๆใช่ไหมชุดอ่ะ ชุดไกลหรือเปล่าเนี่ย เข้ามาเข้าครับผมเป็นแต้มครับผมกินนิ่มไปอีกรอบนะครับผม กินนิ่มๆเลยจังหวะเนี้ย น้องใจเย็นน้อง เอ้ยไอ้อ้วนโอ้โหไอ้อ้วนแม่งลุยว่ะใส่ลุยเราได้บอลครับผม ไปครับผม ชุดเลยครับเข้าไหมเข้าไหม ไม่เข้าว่ะโอ้โหแม่งไม่เข้าว่ะ เราได้บอลอีกแล้วครับผม เนี่ยโชว์สเต็ปครับผม แม่งก็ไม่เข้าต่ออีกแกเนาะ อ่ะ เอามา ชุดไอ้อ้วน โอ้โหเข้าง่ายได้ กินนิ่มอีกแล้วครับผม โอเคครับผมเกมเริ่มมันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้มันชุดแล้วมันชุดไม่เข้าผมไอ้อ้วนเราอ้าว จบการแข่งขันซะงั้น เฮ้ย เอา กดผิดครับ ค่อยเราดูตาหน้านะเดี๋ยวผมจะเล่น2เกมนะผม สัก2ตานะ จะมันเปล่าเดี๋ยวตัดไปเลยนะผม โอเคผมเราเข้า เข้าสู่ครับผมไม่ใช่เข้าตู่นะเข้าสู่หน้าเลือกตัวละครแล้วเราก็เลือกไอ้ตัวเดิมไอ้แว่นนะพี่แว่นของเรา นะโหดใช้ได้เลยโห10 วิเลยเหรอวะ นายก็ไปหรือเปล่าแล้วระหว่างรอให้ทำอะไรอ่ะ โอเค3 2 1ไป let's go ไปครับผมจังหวะนี้ ไอ้แว่นนะผมโอ้ยไอ้เสื้อเขียวแม่งหน้าหล่อเลยอะเท่ว่ะ เท่เอาเรื่องเอาเรื่องนะ ชื่อของเราคืออะไรวะโคงูงิคูงูลิ ชื่อไอตัวนักบาสนะ หรือเปล่าอ่านผิดไม่รู้เปล่า ตกไทยด้วยสิโทษที โทษทีภาษาอังกฤษเกรด4โทษทีละกัน ไป ลุย เฮ้ยทำไมกูไม่ได้อยู่หน้ามึงวะโอเคกูไม่ได้บอล โอเคสวยเพื่อนส่งมาหน่อย ไม่เข้าเดี๋ยวเราจะรอเดี๋ยวเราจะเป็นตัวเล่นตัวหลังนะ นี่แม่งเข้าไปซะแล้ว งงเฉยเอ้ามันนับทีละ2แต้มเหรอเอ้าเฮ้ยแล้วกูปล่อยมันเอาไม่ใช่นี่วะผิดตัว เลือดปล่อยมันหลุดไปซะแล้วตัวถือบาทอะ เอามันชุดได้ไหมมันชุดได้ไหมอ๋อผมกระโดดเกาะนั้นเลยอะ เอาดิ บล็อกเอาพอผมได้ครับผมส่งให้เพื่อนครับผมเพื่อนส่งมาให้ผมทำงานชุดครับผม ส่วนนี้คิดอะไรไม่ออกชุดไปก่อน โอเคเพื่อนส่งมา ไอ้อ้วนนี่แม่ง มันทำดีจังวะ มันชุดดีว่ะไอเนี่ย มันติดเน็ตเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ส่งมาเพื่อน ส่งมาให้หน่อย เดี๋ยวเราเล่นหลังเองน้อง เดี๋ยวพี่เล่นหลังเองน้องได้เคได้บาละ ส่งคืนเพื่อนครับผม แล้วเพื่อนส่งมาครับผมเราก็ทำงานชูครับผม เข้าไหมไม่เข้านะ กลับไปเพื่อน เพื่อนส่งคืนมาเพื่อนชูครับผม ส่วนนี้ทำไง ให้เพื่อนส่งมาให้เราครับผมกระโดดหลอกครับผมหนึ่งทีชูดไปสวย เข้าห่วงแบบง่ายๆครับผมกินนิ่มจัดเลยจังหวะนี้เกมนี้แม่งง่ายว่ะ อยากเจอแบบอะไรที่มันตึงๆอะแบบ เราแย่งไม่ได้เลยอะอย่างเงี้ย นั่นไงมันตีคืนเลย โอ้มันตีคืนเหรอเหลือ40 กว่าวินะ เราได้บอลนะผมจังหวะนี้ผมเราวิ่งไปครับผมหลอกซ้ายหลอกขวาชูดไปเข้าไหมเข้านิ่มๆครับผมจังหวะเนี้ย โคตรนิ่มอ่ะ ไอ้ skill เนี้ยโคตรผมชอบอ่ะ เพื่อนส่งมา โอ้ยเฮียส่งให้มันทำไมโอ้เสียเลยเงี้ย โอ้เอ้ยมันเป็นเพื่อนหรือเป็นเราอะไอ้เป็นทีมเราอะ กูผมส่งให้เพื่อนนะผมเพื่อนชูดครับผมไม่รู้เข้าไหมไม่เข้าครับผมเพื่อน ส่งมาสวย ผมหลอกหนึ่งทีชูดไป ถ้าเกิดทีมไม่ได้ผมนี่คือแบบทีมโดนตีห่าง โอ้โหบล็อกครับผมบล็อกครับผมมันบล็อกดีครับผมไอตัวนี้ เอ้ยเฮ้ยไม่ได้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 ไม่เข้าหรอกไม่เข้าหรอกน้องน้องเจอยักษ์ใหญ่ผม ตบไปส่งมาให้ผมครับผม ผมส่งให้เพื่อนแล้วผมเสืองให้เสื้อเขียว เสื้อเขียวชุดไปไม่เข้าผมมันชุดมั่วว่ะแม่งไม่เคยเข้าเลยเนี่ย มันชุดไม่เคยเข้าเลยว่ะ โอ้ย เสียวินาทีสุดท้ายซะด้วย <laughs> ผมชอบตอนจบอ่ะ พวกเราแกร่งที่สุดแล้ววังซ่าน โห ก็พอละก็ถ้าเกิดใครชอบ เกมนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะทำลงนะถ้าเกิดมีคนชอบนะผมก็ ลาแค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะกดแชร์ไม่ต้องหรอกกดไลค์กด Subscribe แค่นี้ก็พอแล้ว ครับผมขอแค่ทุกคนชอบพอแล้ว